ทะเลสีแดง
อ้าวไหนบอก
วันนี้เราแบบว่า ผจญภัย
พาเที่ยวหาดลับ หาดอันนา ซ่อนตัวอยู่ในจังหวัดสมุทรสาครค่ะ หลังจากไปเที่ยววัดขุนสมุทรจีนมา พวกเรานะคะก็ลัดเลาะเที่ยวย่านชายฝั่งทะเลนะคะ สมุทรสาคร เพราะว่าเนี่ยเป็นทางกลับบ้านของพวกเรา หาดอันนาเนี่ยเป็นสถานที่ศูนย์เรียนรู้ปฏิบัติการอนุรักษ์ฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติค่ะ และเราก็มาในช่วงประมาณบ่าย2โมง3โมงพอดีทุกคนแดดจ้ามาก ไปค่ะ เดินเข้าไปดูพร้อมๆกันเลยว่าด้านในเนี่ยมีอะไรให้เราชมบ้าง ที่นี่นะคะเขาก็มีห้องน้ำไว้บริการนะคะ เปิดตั้งแต่8โมงเช้ายัน6โมงเย็น มาแล้วนะคะก็อย่าลืมปฏิบัติตามกฎของสถานที่กันด้วยนะคะ ไม่ทิ้งขยะ ไม่เก็บ วัสดุหรือเปลือกหอยอะไรกลับบ้านนะ และข้อแนะนำอีกอย่างหนึ่งคือพลอยไม่แนะนำให้ลงเล่นน้ำนะคะ
ข้างในน่าจะเป็นพวกเกี่ยวกับ สตาฟปลาอะไรอย่างนี้
แม่ดูฟอสซิล
นี่ปลาโลมาเผือก ปลาโลมาอิรวดี
Oh, look. It's a whale. The whale, I can ride.
เสือเหรอ ใช่แล้วมั้ง ของจริงเหรอ ของจริงอ่ะ
ตา เป็นขวด
ของจริง
สตาร์ไว้ไงอ่ะ
มันตายไง เราจะไปชายหาดก่อนนะคะ
เดี๋ยวจะไป อะไรวะปล่อยปู ไปทางนี้ก่อนใช่ไหมล่ะ
ใช่ หมูเด้งมาทำอะไรอ่ะ
ใช่ไหมใช่หมูเด้งยังทำเลย เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะปาตี
ใช่จริง
กระโดดลงไปเล่นกับปาตีดีกว่า
ไม่ตัวเล็กลงเลย
ปีนขึ้นมาได้ใช่
ใครที่ชอบความธรรมชาตินะคะ ที่นี่เขาก็มีพันไม้ป่าชายเลน ชอบฟังเสียงคลื่น ส่องสัตว์ ที่นี่ก็เป็นที่ท่องเที่ยวเรียนรู้ได้ดีเลยล่ะค่ะ เราจะเห็นปลาตีน ปูแสม เสียงนก ตามชายเลนทั้งสองฝั่งค่ะ ระหว่างทางเดิน เนี่ยพลอยว่าเพลินสุดๆเลยนะ
จริงจริงจริง จริงจริงจริง จริงจริงจริง
น้ำมันขึ้นมันเลยไม่มีชายหาด
เอาน้ำมันขึ้น
ช่วงที่เราไปนะคะ น้ำขึ้นพอดีเลย อดเห็นชายเลนเลยทุกคน แต่ไม่ต้องเป็นกังวลค่ะ เดี๋ยวพลอยจะพาไปอีกจุดหนึ่งที่เป็นหาดอันซีนหาดลับ มีเปลือกหอยสวยงามเต็มไปหมดเลยล่ะค่ะ
ปลาตีนจุดสีส้ม
เนี่ยได้วิทยาศาสตร์ด้วยแล้วก็
ปลา ปลากระจังตีน คืออะไร ปลากระจังตีนปลากระจังตีนปลากระจังตีน
ปลาตีนจุดฟ้ามีหลายปลาเห็นปะ
อือหือ เออไปดูซิเผื่อมัน
เดี๋ยวเราจะแวะพักตรงนี้ให้หายเหนื่อยสักแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเดินไปที่หาดอันนากัน
น่าจะไม่ใส่
นู่น นู่นลูกมัน
ไหนอ่ะ
นู่นเต็มเลย
เออ
สองถุงเนี่ย
ลูกที่ซัมเมอร์นะ
มีอะไรปะ
How do I ไปไหนอ่ะเอาไง
อ๋อมันสุดแล้วเหรอ
ค่อยๆเดินข้ามไปดิ
Okay. Be careful, be careful. It's sleepy down and then swim, swim time. 1, 2.
ทางลงไปหาดอันนานะคะพลอยแนะนำว่าควรระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งเพราะว่าเป็นแผ่นไม้แบบนี้
เราไปอยาก Viking exploring and chicky chicky man แม่ เดี๋ยวแม่มา
นี่ไงมีคนเดินไปอยู่
เดี๋ยวแม่ไปทีหลัง แล้วเดี๋ยวกลัวมันหัก
เอาปล่อยมือ มือ
<laughs> หนูกลัวมันหักลูกบอกไม่เป็นไร ดูลูกเลย ทุกคน คือต้องเดินระวังนะคะ ก็จะมีราวให้จับ อ๋อนู่นไงชายหาดจริงด้วย <laughs> เดี๋ยวเราขอผ่านตรงนี้ก่อนได้ไหมทุกคน เป็นแบบว่า วิถีบ้านๆมาก อาจจะต้องแบบใช้ความระมัดระวังนิดนึง น้องคุณไม่กลัวเลย
ตรงนี้เหรอ
โดดลงไปเลยแข็ง
มาดูทาง
ไปแล้วแม่
มันคือหาดลับอะทุกคน
ไม่เห็นแขนพิการเนี่ย
หาดลับอะ <laughs> ถึงแล้วค่ะหาดอันนา มีชายหาดจริงทุกคน แล้วก็น้ำเนี่ยน่าจะพัดมานะ น้ำค่อนข้างที่จะดำเลยนะคะ แล้วก็มีเปลือกหอยเยอะแยะมาก แล้วคุณมาทะเล
ก็ มา ให้มา
ก็คุณอยู่ชายทะเล
สวย หนูจะล้างมือทำไงอ่ะ
ล้างข้างนอก สะบัดที่ต้น
เปลือกหอยทับถมจนเป็นชายหาดแบบนี้เลยล่ะค่ะ เยอะมากจริงๆนะทุกคน
มายังคลื่นมาแล้ว
แบ็กซี แบ็กซี
ทะเลแบ็กซี่
ทะเลดำ
<laughs> อ้าว
สาหร่าย
แย่
ทุกคนมีหอยอะหอยสวยด้วยอะดูดิ
ที่รักไปได้ตรงร่มๆนะเขาไปแล้วอ่ะ คุณ
ไป กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของพวกเราได้เติบโต จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใคร เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
แล้ว
มันจะกล้าจิกอะ จะตกกระใจไหมเนี่ย โอ้โห เก่งมาก
มันไม่มาหม่ำเลย